สวัสดีค่ะโบพิงนะคะคลิปนี้สายมูห้ามพลาดเลยนะคะถ้ารู้จักแล้วก็ติดตามโบทุกคนจะรู้เลยนะว่าโบอ่ะเจ้าแม่สายมูมากที่ไหนนะคะหมอดูเด็ดไหว้พระที่ไหนแล้วปังนะคะคือตามเขาหมด สวดมนต์บทไหนแล้วปังนะจุดธูปสิบหกดอกอะไรอย่างเงี้ยคือโบทำทุกสิ่งทุกอย่างอะ เราเป็นสายนักธุรกิจด้วยหมอดูนะคะคือที่ปรึกษาทางธุรกิจ number one ของบริษัทโบนะคะใครนะคะที่แบบว่าไม่รู้จะคุยหรือปรึกษาอะไรกับใครนะคะบริษัทนี้นะคะคือที่ปรึกษา number one อันดับหนึ่งที่ปรึกษาของเรานะคะก็คือหมอดูค่ะ บอกเลยนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้คลิปนี้ห้ามพลาด อ่ะมาคนแรกนะคะที่โบดูแล้วโบรู้สึกว่าได้นำมาใช้ในเรื่องของการทำธุรกิจก็คืออาจารย์ยุ้ยค่ะอาจารย์ยุ้ยนะอาจารย์ยุ้ยเนี่ยจะเน้นไปที่ธาตุสีนะคะอาจารย์ยุ้ยจะเน้นไปที่ธาตุสีทิศมงคลซึ่งสิ่งที่อาจารย์แกทักโบมาค่ะคือว่าโบอ่ะจะปังเพราะว่าสีม่วง สีเหลืองซึ่งพอเรากลับมานั่งดูธุรกิจของเราแล้วเนี่ยมันจริงทุกคนว่าไม่ได้นะโบอ่ะมาพีคๆเพราะว่ามาจากสินค้าที่เป็นตัวสีม่วง แล้วตัวต่อมาก็เป็นตัวสีเหลืองอันนี้คือ สินค้าเนี่ยมาก่อนการนะคะมาก่อนอาจารย์นะแล้วอาจารย์มาทักแล้วก็ว่าเออว่าเราจะปังเพราะสีนี้สีนี้ซึ่งมันก็จริงทุกคนแต่เรื่องที่น่าขนลุกอ่ะอะสีสีที่ปังของเราไม่เท่าไหร่ สีที่ ที่มันมีเรื่องเลยนะคือใส่สีนี้แล้วเป็นลมคือมันมีเหตุการณ์หนึ่งคือโบไปพัทยาใช่ไหมคะก็ใส่เดรสสวยๆปกติทุกคนขาอยู่ดีไปเดินตลาดค่ะเป็นลมล้มพับไปเลยแบบว่า แล้วเราก็อยู่ดีเราก็นึกถึงอาจารย์ว่าเฮ้ยถ้ามันมีสีที่ฉันปังอ่ะมันก็ต้องมีสีที่ฉันไม่ปังปะ เราก็ลองทักไปแบบเอาจริงบ้างอยากลองอยากลองอาจารย์ด้วยว่าจะทักถูกสีไหมอะไรเงี้ยคือแอบท้าทายนิดนึงเออมันก็ต้องมีบ้างเนาะแล้วคิดว่า แต่เราอ่ะไม่ได้บอกอาจารย์นะว่าวันที่เราเป็นลมเราใส่สีอะไรแล้วเราทักไปว่าอาจารย์ขาสีอะไรที่โบไม่ควรจะใส่อาจารย์เขาก็พิมพ์มาว่า สีที่น้องโบไม่ควรจะใส่อะค่ะคือสีเขียว แล้วฉันเป็นลมพอเดทเขียว กลัวตายมากช็อตนั้นคือแบบในใจคือคิดเลยนะว่าถ้าฉันตายอ่ะแฟนฉันจะเอาเงินไปใช้กับผู้หญิงอื่นคือที่ตายไม่ได้ไม่ยอมตายผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมตาย เออแบบว่าเออเราใส่เดทเขียวจริงๆแล้วเราไม่เคยเป็นลมมาเลยตลอดยี่สิบแปดปีอ่ะตกใจมากนะวันนั้นกลัวมากจริงเออแบบว่ามันก็แบบมันก็ขนลุกเนาะมันก็เอออาจารย์เขาทักมาว่าสีเขียวไม่เหมาะกับเราเป็นกาลกินีแต่อาจารย์เขาไม่ทักแต่แรกเพราะว่าเขากลัวว่าเราจะกลัวแต่จริงโบกลัวจริง แล้วโบเป็นลมอ่ะทุกคน โอ้โบแบบ เฮ้ย แค่ใส่เดรสสีเขียวเป็นลมเลยเหรออ่ะโอเคอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์นะทักนะคะคือสีมงคลอาจารย์ก็ค่อนข้างที่ทักแม่นแล้วก็สีที่เป็นกาลกินีนะคะอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะทักแม่นและจากประสบการณ์นะคะก็คือสีเขียวใส่แล้วเป็นลมจริงค่ะ confirm นะคะซึ่งอันเนี้ยอาจารย์เขาจะดูเฉพาะคนเลยคือเขาจะดูเลยว่าโบธาตุอะไรควรจะทำธุรกิจจับสีอะไรมาใช้ในโลโก้มาใช้ในสินค้านะคะโบรู้สึกว่าดูกับอาจารย์แล้วอะนำไปใช้ ในการทำธุรกิจได้ดี และอีกอย่างหนึ่งชื่อโบพิงอะค่ะก็มาจากอาจารย์แนะนำด้วยว่าเออสีมงคลของเราจะมีชมพูมีม่วงมีเหลืองนะอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกชื่อโบพิงนี่ไม่ได้เชื่อที่หมอดูบอกนะคะใครบ้าใครจะมีชื่อฉันไม่เชื่อแล้วคนนึงเปลี่ยนชื่อค่ะเปลี่ยนชื่อเป็นโบพิงเลยแล้วคลิปที่พีก็คือใส่บิกินี่สีชมพู สองจุดสอง ล้านวิว มาแบบงงๆปกติโบก็ลงคลิป TikTok อยู่แล้วแต่สูงสุดอะค่ะอยู่ประมาณเจ็ดแสนล้านวิวอะไรเงี้ย วันนั้นคลิปบิกินี่ สองจุดสอง ล้านวิวค่ะ ปังไม่ปังเออปังนะฉันว่ามันปังอันนี้อันนี้คืออันนี้คือสิ่งที่เราขนลุกกับอาจารย์ยุ้ย คนที่สองนะคะที่รู้สึกว่าดูดวงแล้วรู้สึกขนลุก เหมือนว่าพี่แกมาอยู่ใต้เตียงเราเลยเหมือนมานอนฟังเราคุยกับคนในบ้านเลยนะคะก็คือพี่โน้ตค่ะเพจโน้ตบุ๊กปลุกดวงอ่าเพจโน้ตบุ๊กปลุกดวงพี่โน้ตก็คิวทองนะทุกคนคือต่อคิวกันนะล่าสุดนะป้าโบจะไปดูตามนะคะต่อคิวหกเดือนค่ะโบเนี่ยยังโชคดีถือว่าบุญวาสนามีนะคะต่อคิวแค่สองเดือนนะคะถึงได้ดูกับพี่โน้ตเนาะพี่โน้ตเนี่ยความน่าขนลุกของพี่โน้ตคืออะไรคือพี่โน้ตทักในเรื่องที่เราเก็บเป็นความลับ มันจะมีเรื่องหนึ่งมันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งทุกคนมันจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งโบเนี่ยเก็บเป็นความลับเลยว่า เออไม่บอกใครเพราะว่าเหมือนเป็นเหมือนเป็นปัญหา มันเป็นปัญหาแล้วเราอ่ะถือคติว่าเราจะไม่โพสต์ปัญหาลง Facebook เราจะไม่โพสต์ปัญหาลง Facebook เพราะว่าเฮ้ยแบบ คนรักก็มีแต่คนเกลียดก็เยอะเขาอาจจะรอแบบรอสมน้ำหน้าเราเราจะถือคติแบบนี้ว่าปัญหาเก็บเอาไว้ในบ้านคุยกับคนในบ้านพอคุยกับคนสนิทพอแล้วพอดูกับพี่โน้ตอ่ะพี่โน้ตทักปัญหานี้ขึ้นมา เรื่องแบบประมาณว่าหุ้นส่วนแล้วแม่นมากทุกคนแม่นมากแม่นจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยไม่มีใครรู้คือมีแค่มีคนที่รู้เนี่ยคือ แฟนเราพ่อเรา น้องเราอะไรเงี้ยคือคนในครอบครัวกับคนรักเราอะรู้ แล้วพี่โน้ตแกทักเรื่องนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยว่าน้องโบถ้าเรื่องแกพูดขึ้นมาเองอะเออมันก็ขนลุกเนาะมันแบบมันเป็นปัญหาที่โบไม่ได้บอกใครมีเพื่อนสนิทมีครอบครัวรู้แล้วแกก็ทักเรื่องนี้ขึ้นมาอันนี้คือเรื่องแรกนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอโทรศัพท์พี่พี่จดเอาไว้ คือทุกครั้งที่โบนะคะดู ดูดวงนะคะต้องบอกว่าเราจะทำการจด เราจะทำการจดนะคะทุกคนโบทำการจดเอาไว้เลยว่าโบดูวันที่เท่าไหร่คำทำนายไหนบ้างที่เป็นเรื่องจริงซึ่งพี่โน้ตนะคะรีวิวเลยนะว่าแกทักแบบนี่นะคะคือโน้ตของพี่โน้ตนะอันนี้จดไว้จริงๆหนึ่งแกบอกโบเลยว่าให้ระวังคนซึ่งใช่ ระวังคนระวังหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะเออซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะคะพี่โน้ตทักเรื่องการผ่าตัด ซึ่งโบมี plan จะทำหน้าอก แกทักขึ้นมาว่าเดี๋ยวโบอะแต่คือแกทักด้วยความเป็นห่วงเนาะเพราะแกไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วโบอะจะมีการแบบวางแผนเอาไว้ว่าโบจะทำหน้าอก แกทักขึ้นมาว่าในพื้นดวงหนูมีเรื่องของการผ่าตัดขึ้นมานะเออแล้วก็เห็นไหม มันอยู่ในแผนเราจริงๆแล้วตอนหลังอะโบก็โบก็บอกว่าเออพี่โน้ตคะแล้วถ้ามันเป็นเรื่องของการแบบผ่าตัดศัลยกรรมอย่างเงี้ยก็บอกใช่คือด้วยกันนั่นแหละอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการเลือดตกยางออกในการผ่าตัดไม่ใช่แค่เจ็บป่วยธรรมดาแกทักถึงการผ่าตัดเลยแล้วแบบอุ้ยขนลุกอะทุกคนเออแล้วแกทักกันจริงๆแกบอกว่าแบบ แกก็บอกว่าดวงโบอะต้องมีแบบผู้ชายซึ่งก็คือพ่อแกบอกให้เอาพ่อมาหนุนคือนอกจากดูกับพี่โน้ตแล้วอะแกไม่ถามวันเดือนปีเกิดอันนี้คือจุดเด่นจุดแข็งของแกเลยนะแกไม่ถามวันเดือนปีเกิดทุกคนแก แกก็ถามชื่อเราอะ แล้วแกก็ทัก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 แบบเนี่ยคือเต็มเลยทุกคนแบบเออแล้วเนี่ยอุ้ยแบบ เออคือแกทักเยอะอะแล้วมันก็ส่วนมากคือถ้าทักร้อยเปอร์เซ็นต์อะตรงเก้าสิบเก้าอะ ตรงเก้าสิบเก้าอะอะไรอย่างเงี้ย คือตรงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะส่วนตัวนะคือแล้วอีกอย่างหนึ่งที่พี่โน้ตอะ ที่รู้สึกว่าส่วนตัวที่ว่าดูกับพี่โน้ตแล้วสบายใจก็คือเพราะว่าพี่โน้ตบอกวิธีแก้ หนูไปเสริมดวงตรงนี้นะแล้วแกไม่ได้เก็บเงินเพิ่มไม่มีนะเดี๋ยวพี่บอก how to แบบแก้แล้วก็หนูจ่ายตังมาคอร์สเล็กห้าร้อยคอร์สใหญ่พันหนึ่งอย่างเงี้ยไม่คือแกบอกวิธีแก้แต่ ห้ามเร่งรัดแกนะคะคืออันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเออคือสมมติว่าวิธีแก้ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอย่างโบแกจะบอกวิธีหมดว่าถ้าหนูอยากปังกว่านี้อยากดังกว่านี้หนูไปทำบุญที่วัดนี้วัดนี้วัดนี้หนูไปทำตามนี้อันนี้คือแกบอกแกบอกฟรีๆนะแต่ว่าไม่ได้คิดตังค์เพิ่มหรืออะไรเลยแบบเออแล้วรู้สึกว่าแกใส่ใจจังเลยแต่ทุกอย่างต้องรอนะคะอันนี้ค่อนข้างที่จะแบบรอนิดนึงแต่ส่วนตัว ทักร้อยตรงเก้าสิบเก้าอันนี้ของโบขนลุกนะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนแต่ส่วนตัวเชื่อค่ะ วันนี้ก็คัดมาให้สองคนนะคะส่วนตัวเนี่ยที่สำหรับว่าต่อยอดในทางทำธุรกิจได้กับเอ่ออีกท่านหนึ่งที่รู้สึกว่าแม่นจนขนลุกควรค่าแก่การรอคอยสองเดือนมากๆแต่ล่าสุดรอหกเดือนไปแล้วนะคะก็คือถ้าไม่แม่นไม่ต้องมาเม้นด่านะคะเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเออขอบคุณนะคะบ๊ายบาย